สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง ชั่วอุดะค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านเมิดมื้อเฮ็ดแนวกินค่ะ กับหลายๆช่องพี่ๆเนาะค่ะเพิ่นมาซอยแล้วก็น้องๆพร้อมบ่ได้ค่ะมื้อนี้ กุ๊กเราเลยค่ะแซ่บเสยสูนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอาน้ำมันมาก่อนก็ได้ค่ะมันจะไม่หม้อเสือซาเสืออธิบายแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูหม้อกระทะใหญ่นะคะผัดมาม่าไปแจกเด็กน้อยบ้านเฮาเนาะค่ะผู้ใหญ่ก็กินได้นะค่ะขันขอน่ะ <laughs> วันนี้วันคล้ายวันเกิดสาวเฉิมก็เลยอยากเฮ็ดของไปเฮ็ดแจก ให้บ้านเฮา เนาะค่ะเล็กๆน้อยๆว่าจะเข้าไปในเมืองก็ยังบ่ฮอดอยู่
กระเทียม
มาจ้า
อืม
ใส่กรอกกะหล่ำลวกคะน้าลวกแครอทลวกไข่นะคะอ่ะพี่หนุ่ยจะปรุงแล้วก็จะขน
อืมนี่ไง เออ เอาคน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 
ปีนี้บ่มีคลิปเซอร์ไพรส์บ่มีหยังกันเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เฮ็ดบุญค่ะใส่บาตรมื้อเช้านี่ล่ะกะยังบ่ได้ผูกคอต่อแขนอยู่ให้พี่ให้น้องเขาผูกคอต่อแขนให้นี่ละกะนั่นล่ะ สิไปเฮ็ดบุญอยู่เนี่ยจะไปแจกอันนี้แล้วสิไปบริจาคโลงศพเนาะค่ะ ก็จะได้เอาคลิปมาฝากมาต้อนพี่น้อง
หอมกระเทียม
อันนี้ขอบคุณนะคะคนขัดหม้อจากช่องอะไรนุ <laughs> หม้อครัวเข้าครัวจนขาวจั๊วะ
เอาอะไรลง
ไข่ใช่ไหมคะ
อืม
ไฟอ่อนๆประมาณกี่องศาคะ
จะองศาละเหรอ
เอามือวาง <laughs> เอามือยังเบิ่ง
อย่าเพิ่งอันรอให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วค่อยอันนั้น
เมเตียหามาซีมเนี่ยเด้อเมเตีย ฉ่ำมากไข่วาว ต่อไปเอาใส่ อะไรคะ
ใส่อันนี้แหละ
มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อมา ซอยกันเฮ็ดบุญน้ำกัน เขาก็ได้บุญน้ำกันอันนี้สิเอาไปเฮ็ดบุญเอาไปแจกไปหยังให้พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ได้อยู่ได้กินน้ำกันจ้า
เอานั้นลงเลย
แม่จอง
เยอะเธอคนเลย
โอ้ย สีสวยมากเลย
อืม
อันนี้เฮ็ดออกกล้องที่บันนั้นแล้วแล้วก็ตักไข่ออก
<laughs>
เอา
ใส่ได้แล้วค่อยปรุง เอาเส้นใส่แล้วค่อยปรุง
คนได้บ่เนี่ย
คนใดบ่เนี่ย
คนได้บ่เนี่ย
ข่อยกันเลยมา
ตายบ่นี่
ใส่ลงไปครับ
แม่ใส่ถั่วนะ
ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ
ไอ้ผู้ใดมาจับบัดเนี่ย
เอาไปครั้งนึง ไปไหมผู้ใดไปค้นครั้งนั้น
มันสิหักด้วยเนี่ย
หมอกัน
เว้ย
หมอกระทะว่าที่สุดเลยที่สุดใหญ่ดีอันนี้หมอเบอร์ไม่ดิหมอเบอร์รุ่นน้อยว่างันหัวไปละหาล้านตาบกัน
อันนี้พอดีเนาะหกพอดี หกเต็มหม้อพอดีเนาะกาถึงแล้ว
หกเต็มหมอนึง อืม
เบิ่งครับ ซอยกันซอยกัน
แม่เด็กแม่เด็ก
อันนี้น้ำตาลอันนี้
เด็กนี่น้ำตาลก็พอแล้ว
พอแล้วเราใส่แค่นี้แหละ
ใช่หม้อมันใหญ่
คนช่วยกันครับ
อันนี้
หม้อมันใหญ่ค่ะผงปรุงรสด้วยนะคะ
อืม
โอ้คนบ่ขายอีหลีวะหน่อย
แมน
โอเค
ลงไป
โอ้น้ำ
น้ำกับซีมพร้อมกัน
น้ำผักมันยังนัวอยู่
จ้าน้ำนัวน้ำหวาน น้ำแซ่บน้ำนัวกะล่ำหวานขาดกะล่ำบ่ได้เด้อจ้าผัดมาม่านะพี่น้อง คะน้าโอ้พี่น้องแซ่บสุดๆบัดเนี่ยค่ะบัดนี้ล่ะเสริมสิไปแจกเด้อบัดเนี่ยค่ะเฮาไปแจกน้ำกันในคลิปนี้โลดเด้อพี่น้อง
ไปครับพี่น้องไปแจกของครับ
ไปค่ะพี่น้องไปแจกของน้ำกันค่ะ สวนเมเตียไปน้ำไปเอาบุญน้ำกันแจกเด็กแจกผู้เฒ่าแจกผู้หนุ่มเนาะค่ะมองแซ่บกับสิแซ่บจ้า
ถึงมองนอก
มื้อนี้จะเฮ็ดแบบยุคเก่าเด้อค่ะเด้อ ซื้อกินอยู่โรงเรียน แก้วละ2 บาท
เอาเด็กๆมาบอกพี่น้องไหม
มานะมาเอาหนูมากินมาผัดมาม่าแล้วซ่อมเฮาอยู่ปุ่นน่ะนะ
นี่เด็กๆมาหลายละ
เด็กๆมาเลยลูก คือน่ารักแท้มิติไหมเด็กน้อยมากเด้อเนี่ยเสียบซอมเลยเขาอ่ะ
เด็กๆมาผัดมาม่าเร็วๆ มาเร็วๆมาเร็วๆ โอ้โชคดีมันมา
เอาละเอาให้น้องให้นายยุทธเสียบอันนี้ให้แม่ใส่เต็มๆไม่เพิ่นโลดเฮาอ่ะคืองามแท้ไม่ได้กินโดนแล้วแบบนี้นะ
แก้วละตะกี้ซื้ออยู่โรงเรียนสิล่ะ
อ่ะลูกอ่ะซีมเลยนะ เอาไข่มาไว้นี่ก็ได้กินจักบาท2 บาท
5 บาทเด็กๆไปใส่เบิร์ดเพื่อนนะ หมอใหญ่หมอยักษ์
หมอใหญ่ ไม่ใหญ่ขันกินอันนั้นขันมากเผ็ดก็ไปใส่บักพริกเอาอีก
ขั้นมักนัวกับ
อืม
น้ำปลาใส่ด้วย
มาลามากินแล้ว
ไปบอกเพื่อนๆเมานะ
มีเพื่อนอีกไหม
ไปบอกเห็นเต็มอยู่ในโรงเรียนน่ะไปจอดห้องทำสาร
บ้า
มีอยู่
ไปหาไปแจกเด็กๆกัน เอาลืมปุ่นคนมา จะได้อันแจกให้เด็กสาย เอ้ยจริงๆย่องลุมบนนี้จะแซ่บเนี่ยนะ
ความนัวอยู่ข้างล่าง
อ่ะ หนูอาซีมด้วยหนูเจนเอาปะเจนเอาอีฟไปให้เอา มาเลยปะเนี่ยบ่มีรถแล้ว ถ้วยกล้องโฟมกันนั่นพอดีแต่ว่าอัดแก้วงามๆเดี๋ยวหนูสาวนี่ขึ้นมาไปถึงกัน
ถ้ามันไปสอบบ่พอได้นี่ กองโฟมก็ได้
น่ะ
โอ้เด็กๆ
พี่ก็สุดใจซื้อว่าร้านหลาย
เข้าแถวตามลำดับ
เข้าแถวครับเข้าแถวโน่มาฮอดก่อนบ่
โอ้ผู้ใดพากันมาเนาะเนาะ
ใครมาก่อนลูกยายเตี้ยค่ะเอาหลีกรถหลีกรถ
เอาไป
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ ไป
ครับเอาคนที่สองขอบคุณค่ะ
อ่า
เอาคนที่สาม
เออ
น่ารักน่ารัก
ดื้อบ่ล่ะ
ได้ไปอะหนู
ดื้อไหมมีใครดื้อบ้างผู้ได้ดื้อสิให้สองอัน
หนูจะดื้อ
เอานี่
ค่อยๆกินนะ พี่หน้าไปให้แม่ตู้น้ำบ้าหน้าผู้ใดถือไว้อะเอา
อันนี้ได้ให้เกียรติได้ถือให้นะ
ครบหรือยัง
เอาไปให้ยายด้วยลูก
ไปให้ยายด้วยนะ เอาไปให้ยายคนละแก้วอ่ะ
ใครอยากได้อีกกินเร็วๆเดี๋ยวยายจะให้อีก กินให้หมดเร็ว
อ่ะหนูถือดีๆนะ
ไป
จะจุกเหรอ
ๆเป็นไรค่ะ
ได้แก้วปะโถให้สร้างเพิ่นกินแน่นะสร้างอัดเน่นให้เลย อัดเน่นให้เลยยังย่อยอยู่ดิเนี่ยสร้าง
โอ้เป็นแต่เสียมันกิน
กินหลายกินเค็มบ่ได้เด้อจ้า อันบัดเทื่อตอนได้หวานก็หวานตอนได้เค็มก็เค็มคนบ่ทัวติ
เอาสี่หรือยังคะ
สองคันนอนนึกว่าบรรทุกมาคันเดียวกันที่สนอก
กัน
จืบเออน่ารักเด้อบัดนี้มีติไหมเด้อพี่น้องเด้อสวยอยู่เด้เนาะซื้ออยู่โรงเรียนตะกี้น่ะต้องนิ่งอยู่เด้อ
ส่อมไปทางนึงมามาไปทางนึง
มาเอาอันนี้เด็กน้อยมาเอามาเอา
เด็กน้อยอาย
เด็กหน่อยขาทาสี
เดี๋ยวเอาไว้ให้เพื่อนกันเลยครับ
ผู้ใดกล้าเอาเราอยู่ไสล่ะ
เอาเด็กน้อยไม่หลายคนบ่ล่ะเอาไว้เขาเด้
10แก้วสั้นครูว่าเออจ้ะ
ย่างอะไรไปใส่บุ
เมื่อบาน
โอ้ครูมาทาสีติเนี่ย
อัน10กว่านี่ก็ต้อง10กว่าก็ต้อง200กว่าเนาะ
นี่มาเอาแล้วไปเด็กๆเนี่ยมามาเร็ว
อ่ะอันเดียว
เอาแม่มันดีเฮียแม่
กำสองมือกำสองมือเออยายต้องใส่ถุงมืออยู่หรอก
เฮ้ยก็สิว่านั่นตีกองโฟมเหมือดหมู่บ้านเขาน่ะมึงดูว่ามีจากหลังน่ะงึดปะน่างามอยู่ที่น่ะ
ซีตัวเขาไปซื้อกินน้ำเพิ่นเพิ่นก็เอาซื้อ
หมานเลยออกมาถึงน้ำครับ
แผนกคนสวยเด้
คนโชคดีไปขี่ก็ได้เห็ดดิโชคบ่ดีไปเก็บเห็ด
พวก
หยิบมาเลยครับ
เอาเลย
เอาเลย คนสวยของแม่
ยายบ่ไปซื้อดอกลูกมื้อนี้ยายเอามาแจก
นี่แต่คนสวยของแม่หมดเด้เนี่ย
ยายถูกหวย
โอ้เล็บงามแท้ลูก
นักวอลเลย์บอลตบหนักกันที่น่ะมาเอาให้แจกไปขนไปน้ำปะเนี่ยอยุลุมเริ่มเห็นผักเห็นหยังแล้ว มื้อนี้วันเกิดจ้าเฮ็ดผัดมาม่ามาแจกสั้น
ในห้องเพิ่นเอาเนี่ย
ตามมาผัดมาม่าให้หลาน เอามาแจก
จ้าขอบคุณ
เอาไปให้ตาน้ำแน่เอาอุละแก้ว
ขอบคุณค่ะมีความสุขหลายๆนะคะเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะ
Happy birthday Happy birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปซีน้ำปลาแซ่บนะครับ
ป่าใจ คือว่าเห็นให้มันแซ่บ
มันแซ่บอยู่
แล้วมันแซ่บแล้ว
มันแซ่บแล้ว
สีมดูกีบแสบบ่สกีบ
ใครจะเอาบ้างใครจะเอาบ้าง
มองแซบกับสีแซบ
เอาไหม
มาลูก
มันขนบ่ทัว
เอาเลย
มองแซบกับสีแซบ
ขอบคุณครับ
เอา
เอามาเอาครับเอาไปนั่นน้ำนะครับ
ไอ้ตาน้ำแน่ตาก็กินได้
ตายน้ำเนี่ยตายไปน้ำเนี่ย
อาตานี้ถือนี้ พี่น้องว่าสิมาแจกอยู่บ้านอยู่เฮียนเพิ่นใส่ถ้วยโฟม กลายเป็นเพิ่นก็เลยได้กินอิ่มแล้วค่อยขี่รถต่อเด้อค่ะ
กินก่อน
<laughs>
กินก่อนค่อยเดินทาง
มาเลย มีกี่คนครับ
เอาเลยวันนี้เราอัดเลยครับ
ครับ
เพิ่มสองก็ได้นะถ้าหนูไม่อิ่มนะเอาไหม
ก่อนจะไป
เอาลืมซ่อมก่อน
เอาละ
เอาสองเลยครับเบิ้ลไปเลย
<laughs> อินซ้อนเมื่อสองบุญนี่
เอาให้อีกคนนึงหน่อย
ไอ้ไหนบ่เอาบ่ไหน
เอาไว้เพิ่นรถไม่นั้น
ครับผม
จ้า
มาครับผม
<laughs>
โอ้ย
ว่าสิตื่นเต้นดิเพิ่นเห็นแม่เตี้ย
ไปเห็นเด็กน้อยนะครับ
สอบหาแม่เตี้ย
อ๋อลืมซ่อมจ้ะ ครบแล้วไปจ้ะแม่นั้น แก้วหนึ่งนะ จ้า
สองแก้วด้วยค่ะ
วันเกิดสาวเสริมสั้นกันเลยเฮ็ดอันนี้ส่วนแม่เตี้ยไม่เฮ็ดซอยกัน
เอาเป็นตะยอดให้แม่ครับเป็นตะยอดนั่นเนี่ย
<laughs> เพิ่นอันมืออื่นบ่ จ้าขอบคุณหลายๆว้าย
มีฟ้อนเด้อมื้อแรงมี
<laughs> เห็นลูกปีอยู่โรงเรียนบัดนี้ว่าเด็กน้อยเขาสิซ้อมบอลอยู่หั่นเขาออกไปก่อนบัดเนี่ย ครูว่ามาทาสีหลายอยู่มื้อเนี่ย
ว่าไปยังว่าไปยัง
ปีกายนี่จำได้ภายในต่อ
เอ้ยว่าสิซื้อกล้องผมบัดน่ะอย่างดี
มันบ่มี
ก็เลยมันบ่มีเหมือนหมู่บ้านเขาน่ะมึงดู
เจ้าของร้านค้าเพิ่นดู
นี่ใส่กระปุกแล้วก็ได้ต้นเนี่ย มาใส่นี่รถ
ต้องมาผัดมาใหม่นั่นนะครับ
โอ้
ใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย
แตงของเนาะ เอาอันนี้ไว้
ใส่แต่รับไปเพิ่นเลยครับ
โอ้เราได้หลายเด้อที่เอา
เอาเลยครับยุ่มไปเลย
ขอบคุณค่ะ Happy birthday มีความสุข
มาครับผม
เฮ้ยตามมึงด้วยสิได้ถือแก้วบัดเนี่ยเนาะ
บ่มีเรามีเนื้อใส่อยู่ดอกซุปกึบอยู่
เอาซองแก้วก็ได้
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
นี่ได้เอาอีกบ้าอีกแก้วนึง
ไอ้เจ้าอ้วน
บัดเดียวคนสวยข่อยบ่อิ่ม
พวกมีหมอลำไป
มีหมอลำอยู่วัดแล้วบัดนี้เฮาไปเต้นเฮา
โอ้เป็นร่องเครื่องก็คือ
มีคน
ก็จะแห่กฐินบ้านแม่กับบ้านเป็นมืออื่นหรือมือนี่
มืออื่นนะ
บ่า ป่ะ จะลืมบอกว่านั่นน่ะ
อ่า
มือแรงพ่อไปกินข้าวน้ำกันบ่านะเวียง
เด็กๆมาผัดมาม่าเร็วๆมาผัดมาม่าเร็วๆตัว มาเร็วมาเร็ว
ไปเล่นจากบืดตะบอกับมิตามูกับมิตามูกันนี่ละเนี่ย
เอาใส่ละซอมนะลูก
ใส่ละเด็กๆ
ไปแล้วเด็กๆจอดไว้
บามแล้วไปซื้อนั่นเห็นไหมไป เริ่มทัวร์แล้วล่ะปะเนี่ย
รสชาติแบบซุ่มนะครับ
รสชาติ
กล้องซุ่มกล้องซุ่ม
แบบซุ่มแบบซุ่ม
เอานะเวียง เพื่อเพิ่นมักอีกเด้
เอาไปได้บ่ล่ะใส่น้ำแกงรถไปบ่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสุขสันต์วันเกิดจ้า
เจ้าต้องเฝ้ากินถ้าข่อยจะบ่ไปไงขอยให้เบิ้ลได้
ให้เบิ้ลได้เฝ้ากินเฝ้าเบิ้ลครับ
จ้าวันเกิดหนูเด้อมื้อ
เอา
หนูสีนั่นปะเอาสอง
เฝ้ากินครับเฝ้ากินเฝ้ากิน
สำ
เบิ้ลครับเบิ้งซอยนี่
เอ้ยมาซื้อกองโฟม
เบิ้งซอยนี่เบิ้งซอยนี่เบิ้งซอยนี่ออกมาแล้วพุ่น
บ้านเอาน่ะมึงดู
ห้องมันออกมาเอารถเด้อครับ
เอ้ยเอาไส้นี่มาเย็นดีจะได้กินง่ายอยู่ดอกหล่ะเนาะบ้าฮอน เอ้ยไผจะกินหมดบ้าอันนึง เจ้าเอาฮอตสองบ้า เออ หมาขอย่านจะบ่อิ่มบ่ได้ว่าอ้วนดิ
ลูกสาวนะจ้ามาน้ำยายหน่อย
อ่ะลูกอ่ะ
ลูกสาวลูกชายย่าให้เบิด
อ่ะอ้อเอา แซ่บอยู่บ่ผัดอ่อนๆคือมองหวานกับหวานเด้อหรือมองเค็มกับเค็มมันคนบ่ทุกวันน่ะ
ปรุงเอาไหมนะครับปรุงเอา
จ้าเอาเลย อ่ะแม่ถุงหนึง
ไอ้ยังผัดแน่
พอป่ะล่ะแม่เอา ให้ตากก่อน
อันไหนให้ตาข้างหลังได้แม่
จ้าจ้า
แม่คนข้างหลังครับแม่
จ้า
ให้ตาจะผัดแน่ โอ้ขายดีขายดีแม่
คนแหง
มาเด้อผู้ใดว่าได้เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มาเด็กๆมาเร็วๆดูรถด้วยครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเก็บเงินแหม จ้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเก็บเงิน
ให้มื้อนี้ให้กินก่อนครับมื้อหน้าก็จะมากิน มาเร็วๆเด็กๆมาเร็วๆโอ้มาเลยเด็ก
<laughs> เมเตียยือบ่ถึง
มาระวังรถด้วย
ระวังนะลูกเด้อระวังรถเด้อลูกเด้อ
ระวังรถนะล่ะ
ตามเบอร์แล้วด้วยครับ
ยายเอามาสดสดบ้านนะยายเด้อ
สดที่บ้าน
ๆระวังรถครับระวังรถ
ให้คนแก่
บามเบิ่งเด็กน้อยนี่เด้อน่ะบาม
ให้เด็กและให้คนแก่ก่อน
มาเด็กๆมาดูรถรถไม่มีมาเลยมาเลย
ไปก่อนก็ได้เอาไป
ระวังรถนะเด็กๆระวังรถนะ แยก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 
เมื่อยบ่ลูก
ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคน
โอ้ เอามาคุมนี่ทีแรกเด็กๆหลายเลิศเนี่ย
อยากจะเข้าดิ กินไปไอ้นั่นอีกแก้วนึงนะสองโอ้อร่อยไหมครับเด็ก
น้องยุดให้เพิ่นหลุดอ่ะน้องยุดก็คือเนาะ
โอ้
อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลองดู
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องแบตสิหมดพอดีค่ะมึงดูปะเนี่ย หมดแน่นอนล่ะเด็กๆอยู่นี่ก็หลายค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญฮักพี่น้องนะคะ